สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน พี่น้องป้องปาย ผู้ที่ตาม ฮานอย อืม เมื่อวานนี้ฮานอยมีแตกเด้อพี่น้องเด้อ มีแตกมีรูดสี่รูด กับแตกหนึ่ง ฮานอยหลุดไปหน่อยหนึ่ง เก่งฮานอยเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะเก่งเก่งเก่ง ผู้ติดตามก็สิไข่แน่จริงๆเนาะพี่น้องเนาะ มีแตกน้ำ มีรูด ที่สุดท้ายหมู่ วี ไอ พี เขาอยากยาก ได้สองเลยพี่น้องเมื่อวานนี่ ได้สองรูดเลยสองเด้ง แต่เขาตัวสำรองคือเขาตัวเก่า เมื่อวานนี่ ปกติก็แตก ตรงๆ บน ปกติก็แตกบน พิเศษหลุดไป กาศาสตร์ กาศาสตร์กับเขา หลุดอันเดียวพี่น้อง หลุดอยู่พิเศษ ศูนย์หลายก็เลย ก็เลยบ่ได้นำหมู่มีแต่ศูนย์ทั้งล่างทั้งบน มันไปฟัน เก้าเจ็ดสามฟันเจ็ดศูนย์ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องฟันผิดตัวแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาอยู่ ศูนย์ก็มาอยู่แต่ว่าหังมาบ่ บ่แม่นคู่ เป็นศูนย์หกซะบ่แม่นเจ็ดศูนย์ บ่เป็นหยังพี่น้องคันได้จังสี่ได้สี่ดอก ถือว่าเก่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มือต่อไปคือมือแรงก็เก่งอีกแล้วพี่น้องเริ่มมาเก่งแล้วเด้เริ่มเขาแล้ว เริ่มเดินในทางที่ดีแล้วพี่น้องผู้ใดเข้ามากะ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เขามาติดตาม บัดนี้ก็ ก่อนจะไปติดตามของวันที่สิบสามกะเบิ่งมื้อวานนี่ก่อนวันที่สิบสองมื้อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบสองมื้อวานที่ผ่านมาเฉพาะกิจ เด่นสอง ร่องสาม เข้าสองเข้าตัวเด่นนะพี่น้อง ได้หกสองหลุด กาศาสตร์ เด่นสี่ร่องสาม เข้าสี่พอกับเข้าสี่ตัวเด่นนะพี่น้อง แต่ว่าคู่นี่อย่าถิ่มแล้วเอาหมดพี่น้องคู่หลุด เข้าสี่หลุด ได้สองสี่หลุด พิเศษ หลุดไป ปกติ คู่วิ่งเด่นหาร่องสองเข้าคู่วิ่งเลยพี่น้อง คู่วิ่งคู่เก่งเลยหาสองแตกพี่น้อง แตกบนสามหาสอง แตกบนสามห้าสอง แล้วก็มา วี ไอ พี เด่นหาร่องเก่า เข่าตัวสำรองพี่น้องเข่าเก่า เด็ก สองลูดพี่น้องได้สองเด้งได้เก้าสามกับหนึ่งเก้าพี่น้อง มือว่านนี่คือว่าแตกรูดเนาะพี่น้องเนาะอ่ามือนี้มาเบิ่งวันที่สิบสามพี่น้อง นี่ เล่า <coughs> พัฒนาน้ำเด้อพี่น้องเด้อมือแรงเด้อเล่าพัฒนาน้ำ รายการใหญ่ก็ ก็เล่าพัฒนานั่นล่ะมื้อนั้นก็เล่า สามัคคีเล่า ประตูใจกะรายการธรรมดามีสมมือรายการหน่อยรายการใหญ่กะเล่าพัฒนาเข้ามามื้อแรงเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้นำบอกกันต่อๆไปเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งหลายๆนะปีหกแปดนี่ให้ได้ แสนคนนะพี่น้อง วันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเฉพาะกิจฮานอยเฉพาะกิจจับคู่ เก้าสี่ เก้าสี่เก้าเจ็ด เก้าสาม วิ่ง เก้าสามวิ่ง เก้าสามวิ่ง คมเก้าสาม ร่อง เก้าเจ็ด ร่อง เก้าสี่ คู่วิ่งเด่น คู่วิ่งเด่น เด่นเก้าร่องสาม กาชาด จับคู่ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าสอง วิ่ง วิ่งห้าสอง วิ่งห้าสอง กลมห้าสอง ล่องห้าศูนย์ ล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นห้า ล่องสอง พิเศษ พิเศษจับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง กลมศูนย์หนึ่ง ล่องศูนย์ห้าล่องหนึ่งเจ็ด คู่วิ่งเด่นศูนย์ ล่องหนึ่ง ปกติ ปกติ เก้าสาม เก้าสาม เก้าศูนย์ หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าสาม คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ไปเขาไปนอนน้ำเขาเร็วมันหนาวไปเร็วไปเร็ว วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สี่เก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า วิ่ง วิ่ง แปดเก้าวิ่ง วิ่งแปดเก้า กลมแปดเก้า ล่องเก้าล่องหกเก้าล่องสี่เก้า คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องแปด บ่เริ่มเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ กลุ่มพี่น้องมานี่กลุ่ม เขามาเพิ่มเนี่ยคนในกลุ่มก็ได้ กลุ่ม กลุ่ม หกหก เก้าสาม สี่ เก้า แปดสอง สองสาม แปด พี่น้องมานี่แคปหน้าจอเด้อไปเข้ามาแล้วแคปหน้าจอแคปหน้าจอ เอาไปรุ่นโชคกันพี่น้องมือแรง มือว่านนี้มีแตกเลยเด้อพี่น้องเด้อ มือนี้ก็สิแตกอีกละเต็มเต็มล้นพนละพี่น้องมือนี้ เดินมาดีแล้วฮานอยแต่เก่ามันบ่เคยเสียแชมป์นะฮานอยเนาะ ฮานอยบ่เคยเสียแชมป์ เป็นแชมป์ตลอดฮานอย ฮานอยวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เฉพาะกิจจับคู่ เก้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าสาม วิ่งเก้าสามกลมเก้าสามล่องเก้าสี่ล่องเก้าเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องสาม กาศาสตร์ห้าหกห้าศูนย์ห้าสอง วิ่งหาสองกลมหาสองล่องหาหกล่องหาศูนย์คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง พิเศษ ศูนย์หนึ่งเหมือนว่าพิเศษ หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งกลมศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งเจ็ดล่องศูนย์ห้าคู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องหนึ่ง ปกติ เก้าห้าเก้าศูนย์หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่องเก้าสาม เก้าศูนย์ไปบอกเก้าหาไปสถิตตัวนั้นนั่นแหละ คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก วี ไอ พี สี่เก้า หกเก้า แปดเก้าวิ่งแปดเก้ากลมแปดเก้า ล่อง สี่เก้าล่องหกเก้าคู่วิ่งเด่นเก้าล่องแปด พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเนาะ ให้โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องทองให้ไหล อย่าเก็บอย่าจนพี่น้อง พอกันไหมมือเอื้อนผลลาพี่น้องของ สุด ฮานอยนี่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี